สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sound Chef เอช ดี นะครับ และนี่เป็นตอนพิเศษครับ นั่นก็คือตอนเรียนเปียโนกับพ่อครัวนะครับ นี่เป็นคลาสที่ สาม ของเราแล้วครับ ในคลาสนี้เนี่ยเราจะเรียนถึงเรื่องการเล่นคอร์ดอ่าแล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่เราจะได้เล่นเพลงแบบเป็นเรื่องเป็นราว นั่นก็คือเราจะได้เล่นทั้งสองมือมือซ้ายกับมือขวา ใช่ไหมครับ น่าจะจำกันได้ครับว่าในครั้งที่แล้วในคลาสที่สองเนี่ยเราเอ่อเราเรียนถึงการอ่านโน้ตแล้วก็การเล่นเมโลดี้แต่นั่นก็คือมือขวามือเดียวนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาคลายข้อสงสัยครับจากครั้งที่แล้วว่าเอ๊ะทำไมผมให้เล่นโดยมือขวามือเดียวแล้วมือซ้ายทำอะไรล่ะนะครับ ในวันนี้เนี่ยมือซ้ายเราจะได้ทำงานแล้ว นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องคอร์ด นะครับ เอ่อมีอย่างหนึ่งที่ที่ผมจะต้อง เคลียร์ต้องพูดให้ชัดเจนก่อนนะครับ นั่นก็คือเขาเรียกว่า time signature ครับ time signature นะครับ time signature คือตรงนี้ครับนะดูที่ขึ้นบนจอนะครับ น่าจะยังจำกันได้ นะครับ ไอ้กุญแจขดๆเนี่ยเขาเรียกว่า clef G clef ใช่ไหมครับ บรรทัด ห้า เส้นเนี่ยเขาเรียก staff musical staff นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ย นะครับเขาเรียกว่า bar line เนี่ย bar line คือเส้นเส้นที่คั่นระหว่างห้องอยู่ครับ แต่ละห้องเนี่ยเขาเรียกว่า measure นะครับ แต่ละห้องเนี่ยคือ measure bar line คือเส้นที่ที่คั่นระหว่างห้อง และส่วน double bar line ก็คือเอ่อ bar line สองเส้นเนี่ยแปลว่าเพลงมันจบแล้ว นะครับ และตรงนี้ก็จะเห็นตัวโน้ตใช่ไหมครับ เอ๊แต่ละไอเศษส่วนตรงนี้ล่ะมันคืออะไรล่ะ อย่างในเนี้ยก็เห็นอยู่ว่า สี่ สี่ บางเพลงถ้าเกิดว่าไปเล่นเพลงอย่างเพลงอย่างเพลง Silent Night เนี่ยก็เป็น สาม สี่ สามส่วนสี่เออมันแปลว่าอะไรล่ะ นะครับ เออไอเศษส่วนตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นมากเลยครับ สำหรับเอ่อการเล่นคอร์ดการเล่นมือซ้ายของเรา นะครับเพราะการเล่นมือซ้ายของเราเนี่ยเราก็ต้องย่อมจะรู้ว่าเราจะต้องเล่นเป็นจังหวะยังไงประมาณไหนใช่ไหมครับไม่งั้นเราก็เล่นไม่ได้ ถูกไหมครับ ไอ้สี่สี่เนี่ยหรือสามสี่หรืออะไรก็ตามแต่มันมีความหมายอย่างนี้ครับ time ตรงนี้เขาเรียกว่า time signature นะครับ time signature time ที่แปลว่าเวลานะครับ time signature เนี่ยจะประกอบด้วยสองตัวคือตัวบนกับตัวล่างนะครับ ตัวบนเนี่ย มันจะบอกเราว่า จะมีกี่บีท ต่อห้อง จะมีกี่ beat ต่อห้อง beat คืออะไรครับ คิดง่ายว่า beat คือการปรบมือแล้วกันครับ นะครับ สี่ สี่ beat นะครับ ต่อห้อง นะครับ อย่างนี้สี่ต่อสี่ ก็หมายถึงว่า beat มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วถ้าเป็นสาม beat ล่ะ สาม beat ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ตัวเลขข้างบนเนี่ยคือตัวที่บอกว่าจะมีกี่ beat ต่อหนึ่งห้อง ใช่ไหมครับ แล้วตัวเลขข้างล่างล่ะนะครับ ตัวเลขข้างล่างเนี่ยมันจะบอกว่าโน้ตแบบไหนที่เท่ากับหนึ่ง beat ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องไปสนใจครับ เอ่อ ตรงนี้เราเราค่อยมาพูดกันอีกทีใน ค่อยเอ่อท้ายๆคอร์สตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า note value ก็คือว่าเอ่อโน้ตแต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราลืมเรื่องนั้นไปก่อน นาทีนี้เนี่ยในวันในวันนี้เนี่ย เราจะดูแต่ เอ่อตัวข้างบนตัวเดียวก่อน นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าผมพูดเฉยๆเนี่ย มันก็คง มองไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ ลองให้มาฟังจังหวะจริงๆก่อนแล้วกันครับว่า อย่างไอ้สี่สี่เนี่ย มันเป็นยังไง นะครับ อ่ะผมจะเปิดจังหวะหนึ่งมา ตั้งใจฟังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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  เห็นไหมครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เห็นใช่ไหมครับ จังหวะสี่สี่เนี่ยเป็นจังหวะที่เอ่อเพลง เพลงป๊อปเพลงอะไรส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะใช้จังหวะนี้กัน ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะครับ ไอ้จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่จะสังเกตให้ดีนะครับ มันไม่ใช่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่จังหวะสี่สี่เนี่ยมันจะมีเน้น ในจังหวะที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ลองมาฟังกันเลยดีกว่าครับว่าเพลงจังหวะสี่สี่เนี่ย มันเป็นยังไง ลองนับตามไปด้วยนะครับในระหว่างที่ผมเล่น ลองดู ประมาณนี้นี่คือสี่สี่นะครับ ทีเนี้ยอ่ะเมื่อกี้สี่สี่แล้วสามสี่เนี่ย มันเป็นยังไง นะครับสามสี่กับสี่สี่เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันแค่บีทนะครับคือมันไม่ใช่ว่าสี่สี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งไม่ใช่แล้วแล้วสามสี่ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม feeling ของจังหวะของบีทเนี่ยมันจะต่างกันด้วย สามสี่เนี่ย อารมณ์มันจะประมาณเพลงอาจจะเป็นเพลงวอลซ์หรือเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นว่าหนึ่ง สอง สาม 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 ลองฟังบีทดูนะครับ